อ่ะไปช้าๆนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ไปดูเรื่องของ เงิน ห้าพัน บาทกันบ้างหลายคนถามเข้ามานะครับวันนี้มีสองประเด็นเลยนะฮะสำหรับเงิน ห้าพัน บาทผมเอาที่เรียกเสียงฮือฮากันก่อนแล้วกัน ดูรูปนี้คุณผู้ชมครับบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้ยจะแจกอะไรกันขนาดนั้นนะครับ นะ นะ สรุปก็คือเงิน หกพัน บาทแจกเป็นหกเดือนนะครับ ของเดิมเนี่ยแจกสามเดือนเดือนละ ห้าพัน เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถูกไหมฮะ ล่าสุดครม.อนุมัตินะครับบอกว่า จะแจกเพิ่มเข้าไปอีกสามเดือน รวมเป็นหกเดือนรวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ สามหมื่น บาท นะครับนี่ประเทศไทยของเรานึกว่าเป็นประเทศที่รวยแล้วนะครับเนี่ย นะ แจก สามหมื่น บาท มติครม.ล่าสุดนะฮะคือถ้าใครได้เนี่ยก็เหมือนถูกลอตเตอรี่นะก็ว่ากันตามตรงนะฮะหกเดือนได้ตังค์ สามหมื่น บาทเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ เรื่องนี้คุณอุตตมะสาวนายนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นผู้แถลงเอง โดยบอกว่ามาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากคนละ ห้าพัน สามเดือนระหว่างเมษาถึงมิถุนายนนั้นเนี่ยนะครับครม.มีมติให้ขยายการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบ คนละ ห้าพัน บาทรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นเวลาสามเดือน หรือพูดง่ายๆเพิ่มเป็นจ่ายให้คนละ ห้าพัน บาทหกเดือนตั้งแต่เมษายนยาวไปจนถึงหน้าฝนกันยายน รวมเป็นเงิน สามหมื่น บาทแต่ยืนยันว่าจะได้แค่เก้าล้านคนเท่านั้น คนลงทะเบียนยี่สิบสี่ล้านคุณผู้ชมครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ล้านกว่าๆ คุณอุตตมะบอกว่าจะได้เก้าล้านคนนะต้องทำใจแต่เก้าล้านคนเนี่ยแจ็คพอตแตกฮะเพราะจะจ่าย สามหมื่น หกเดือนนะครับคุณผู้ชมครับคุณอุตตมะก็ย้ำนะครับว่ามาตรการนี้เพื่อดูแลกลุ่มอาชีพอิสระที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันส่วนผู้ได้รับผลกระทบอื่นที่ไม่เข้าเกณฑ์ ห้าพัน บาทครม.สั่งให้ทุกกระทรวงเนี่ยเร่งพิจารณาหามาตรการช่วยเหลือให้ได้มากที่สุด จ่ายเก้าล้านคนอีกประมาณสิบห้าล้านคนไม่ได้ สิบห้าล้านคนจะไปได้ตรงไหนรู้ไหมฮะอ้าววันนี้ติดตามรายการผมเนี่ยนะครับ เราเอาข้อมูลทุกเม็ดเลยนะครับจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเดี๋ยวผมเปิดไลน์แป๊บหนึ่งเผื่อทีมงานเขาส่ง ข้อมูลมาใหม่เพราะว่าก็มีทีมงานมอนิเตอร์ที่ประชุมครม.อยู่ คุณผู้ชมครับ ห้าพัน จะได้เก้าล้านคน จากเดิมได้สามเดือนเพิ่มเป็นหกเดือนเป็นเงิน สามหมื่น บาทยิ่งกว่าถูกหวยอีกว่ากันง่ายๆแล้วอีกสิบห้าล้านคนที่จะไม่ได้ล่ะเดี๋ยววันนี้มีคำตอบ เอาสิ แล้วอีกสิบห้าล้านคนที่ไม่ได้จะไปได้ตรงไหนอย่างไรเดี๋ยววันนี้มีคำตอบใจเย็นๆดูทีละนิดดูทีละน้อยบางท่านบอกว่าเออทำไมไม่เอา ห้าพัน คนเนี่ยแจกให้มันเยอะขึ้นไม่ใช่แจกแค่เก้าล้านคนแล้วไปได้ตั้ง สามหมื่น บาทอ่ะก็นานาจิตตังนะครับส่วนคนที่ได้เขาก็คงยิ้มอยู่ในใจว่าโอ้โหได้เยอะขึ้นเลยไปจนถึงเดือนกันยายนเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็น step แรกช้าๆคุณผู้ชมครับช้าๆ step สองมาดูอันนี้เงิน ห้าพัน นี่แหละยังไม่จบ นะฮะเงิน ห้าพัน นี่แหละ ผมหาข้อมูลก่อนอืม อ่ะมาดูอันนี้ มาดูอันนี้คุณลวรณจำชื่อได้ละที่ผ่านมาเรียกชื่อแกไม่ค่อยจะถูก เนี่ยฮะ วันพรุ่งนี้ ห้าพัน บาทแรกเหมือนกับเป็นการประกาศผลสอบของชีวิตเลยนะพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้เขาจะเริ่มจ่ายพร้อมกับเริ่มแจ้ง ผมว่าจริงๆวันนี้คนที่ได้บางคนได้รับการแจ้งแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้เงินจะเข้า นะ พรุ่งนี้เงินจะเริ่มเข้าก็คือแปด เก้า สิบ สามวันนี้นะครับเป็นสามวันแห่งความหวัง เพราะถ้าใครได้เนี่ยนะครับเท่ากับว่าท่านจะได้หกเดือนเลยนะครับ สามหมื่น บาท สามวันนี้แปด เก้า สิบเขาจะจ่าย ให้กับคน หนึ่งจุดหก ล้านคนอ้าว หนึ่งล้านหกแสนคนจากเก้าล้านคนก็คิดเป็นตัวเลขประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เขาก็จะทยอยจ่ายและตอนนี้ที่สำคัญยังไม่ปิดรับลงทะเบียนนะครับสามารถเข้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ย เข้าไป ลงทะเบียนได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับข่าวนี้ พร้อมโอนแล้ว ห้าพัน บาทสามวันก็คือแปด เก้า สิบ หนึ่งล้านหกแสนคน คุณลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักเศรษฐกิจการคลังนะออกมาบอกครับว่า ก็ยังยืนยันนะครับว่าจะจ่ายเก้าล้านคนตอนนี้คนที่มาลงทะเบียน ยี่สิบสี่จุดสาม ล้านคนนะครับ ตอนนี้รัฐบาลเริ่มทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส และแจ้งการคัดกรอง โอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ล็อตแรกซึ่งจะเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบ เมษายน ซึ่งผู้ที่ผ่านเกณฑ์สามวันมียอดรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคนส่วนใหญ่เป็นอาชีพค้าขายหนึ่งล้านคน โอ้โหคือครม.เนี่ยนะ ชอบทำอะไรที่มันผมต้องพูดยังไงอ่ะหรือว่ากระทรวงการคลังเนี่ยชอบทำอะไรที่มันแบบเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือบอกทีละนิดทำให้จิตใจอยู่ไม่ปกติ นะฮะก็ต้องบ่นแบบนี้ คือตอนแรกเนี่ยบอกว่ากลุ่มที่จะได้ก่อนก็มีสี่อาชีพถูกไหม พวกแม่ค้าแม่ขายก็บ่นกันทั้งประเทศว่าเอ้าแล้วแม่ค้าแม่ขายปิดตลาดนงปิดตลาดนัดปิดถนนคนดงคนเดินนู่นนี่นั่นเนี่ย แล้วเขาไม่ได้เหรอปรากฏว่าอาชีพแม่ค้าแม่ขายเนี่ยแซงทางโค้งนะครับคุณผู้ชมครับ จะให้แม่ค้าก่อนเลยนะครับล้านคนแรก ก็ตกเป็นเงิน ห้าพัน คูณล้านก่อนแจกแม่ค้า ห้าพัน ล้านนะอ้าว คุณผู้ชมครับพูดไม่ได้เวอร์นะ นะแจกแม่ค้า ห้าพัน ล้าน เนี่ยอยู่ๆก็มาบอกนะฮะก่อนหน้านั้นคนก็บ่นกันคือคนก็โวยไงว่าเอ้าออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไกด์มัคคุเทศก์ได้ก่อนวิน แท็กซี่แล้วก็ผู้ค้าสลากจะได้ก่อนเพราะมีข้อมูล ฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้ว คนก็บ่นนะอะไรอ่ะนะทำไมอย่างนั้นอ่ะแล้วพวกแม่คงแม่ค้าล่ะปรากฏว่าเหมือนเสียงเนี่ยมันสะท้อนไปถึงหูนายกนะครับปรากฏว่าอ่ะงั้นจ่ายให้แม่ค้าไปเลย ห้าพัน ล้านก่อนเลย คนที่มีความชัดเจนคนไหนเป็นแม่ค้าเนี่ยนะ แต่แม่ค้าในที่นี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับเกาหัวอีกแล้ว อืมนะครับเดี๋ยวอันนั้นได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ลุ้นยิ่งกว่าอะไรอีกชัดเจนไหมฮะคุณผู้ชมครับเริ่มจ่ายพรุ่งนี้แม่ค้าเอาไปก่อนเลยนะครับ ห้าพัน ล้าน ชุดที่สองก็เป็นไกด์มัคคุเทศก์วินแท็กซี่ แล้วก็ผู้ค้าสลากนะครับส่วนคนที่ถูกดีดนิ้วออกไปทีละคนทีละคนเอาพ่อค้าจะไม่แจกเลยโอ้สาธุคุณผู้ชมครับพ่อค้าแม่ค้าเอา แม่ พ่อค้าแม่ค้าผมอาจจะพูดรวมๆไปเลยคนขายของอ่ะอืมคนขายของที่ลำบากที่ตกงานนะนะครับคุณผู้ชมครับพ่อค้าได้ครับนะ คนที่จะไม่ได้เนี่ยถูกดีดนิ้วออกแน่นอนนะเดี๋ยวผมดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะฮะ คนที่จะไม่ได้แน่ๆนอนแล้วเนี่ยเอานักเรียนนักศึกษาตัดทิ้ง นะคนขายของออนไลน์ก็ไม่ได้ คนงานก่อสร้างก็ไม่ได้ โปรแกรมเมอร์ก็ไม่ได้ เกษตรกรก็ไม่ได้ แรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ก็ต้องว่ากันแบบตรงไปตรงมานะครับข้อมูลเป็นที่มาจากกระทรวงการคลังย้ำนะครับที่ไม่ได้แน่ๆนักเรียนนักศึกษาคนขายของออนไลน์คนงานก่อสร้างโปรแกรมเมอร์เกษตรกรแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมแต่ผมบอกไปแล้วไงครับวันนี้ดูรายการผมเนี่ยนะ คือไม่ได้แล้วจะไปได้อันไหนแทนอืมนะครับดีไม่ดีได้หนักกว่านะ ใครจะไปรู้ถูกไหมดีไม่ดีอาจจะได้เยอะเพราะว่าวันนี้ป๋ามากครม.เนี่ยแจกให้เพิ่มอีกสามเดือนเป็นหกเดือนนะ ย้ำนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสามวันครม.ควักเลย เหมือนมีเงินสดในกระเป๋าอะนะแจกแจกเลย ห้าพัน ล้านแม่ค้า แม่ค้าเอาไปเลย ห้าพัน ล้านเพราะแม่ค้าล้านคนไง คนละ ห้าพัน บาทก็ ห้าพัน ล้าน นะ ก็ต้องก็ต้องเปรียบเทียบให้เห็นภาพคือบางคนอาจจะเอาละยกคุณบินมาเปรียบเทียบกับรัฐบาลถ้ายกในเรื่องของความตั้งใจความ ความช่วยเหลือคนเป็นเทวดาเนี่ยอันนี้ชนะเลิศแน่นอนแต่ถ้ายกเรื่องของไซส์เนี่ยมันไม่มีใครบริจาคเงินได้เทียบเท่ากับการใช้เงินของรัฐนะครับ มีสื่อบางสำนักเอาไปเทียบกันเนี่ยผมว่ามัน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  เดี๋ยวมันจะการเมืองเกินไปคือคุณบิณฑ์ก็ไม่มีทางจะหาเงินมาได้ ห้าพัน ล้านหรอกครับนะครับแต่เงินรัฐเนี่ยมันไม่ใช่เงินรัฐบาลนะมันเป็นเงินของพวกเรานี่แหละนะครับแม่ค้าออนไลน์เอ้ยแม่ค้าพ่อค้าเนี่ย สามวันจะได้ ห้าพัน ล้านเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามทีนี้มาเรื่องสำคัญที่บอกว่าเอ้าแล้วคนที่ไม่ได้ล่ะอีกสิบห้าล้านคนที่ไปลงทะเบียนเนี่ยหรือว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยนะครับเขาจะทำยังไงเขาก็ลำบากไม่แพ้กันยุคนี้ต้องยอมรับว่ามันไม่มีใครหรอกที่ไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาดูนี่มาดูนี่ใจเย็น